ขอความสันติสุขจงมีกับทุกท่านนะครับ ผม นายวิทยาศิลป์สะอา ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา ในนามของ คณะกรรมการดำเนินการค่ายพรีโอลิมปิกวิชาการนักเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รุ่น ปีที่ 4 ปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ศูนย์ การดำเนินการ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา ขออนุญาต เรียน ข้อมูลเกี่ยวกับ โครงการค่ายพรีโอลิมปิกวิชาการนักเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปีที่ 4 ปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ใน ค่ายที่ 1 นะครับ โครงการนี้เป็น โครงการตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ และท่านเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนท่านดร.พีรศักดิ์รัตนะนะครับที่ต้องการให้โอกาส กับ นักเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ มีโอกาสในการพัฒนาศักยภาพ ความสามารถทางด้านวิชาการ และก็ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการ อยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมอย่าง สันติสุขนะครับ สำหรับในค่ายที่1นะครับ ในศูนย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลานะครับก็ มี นักเรียน มาเข้าค่ายในการ ติวในระบบของรูปแบบของออนไลน์นะครับเป็นการเข้าค่ายทางไกลซึ่งประกอบด้วย4สาระวิชานะครับ ได้แก่สาขาวิชาคณิตศาสตร์นะครับ มีผู้เข้าร่วม จาก นักเรียนของโรงเรียนใน สังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลานะครับจำนวน 29 คนจาก 7 โรงเรียน สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษายะลา จำนวน 7 คนจาก 1 โรงเรียนนะครับแล้วก็จาก สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลาจำนวน 7 คนจาก 7 โรงเรียน แล้วก็สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดสตูลจำนวน 7 คนจาก 7 โรงเรียนรวมทั้งสิ้นจำนวน 50 คน สาขาเคมีนะครับ เป็นนักเรียน จากโรงเรียนเอกชนในสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา จำนวน 39 คนจาก 9 โรงเรียน เป็นนักเรียนจาก โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส จำนวน 5 คนจาก 3 โรงเรียนนะครับ เป็นนักเรียนจาก โรงเรียนเอกชนในสังกัดสำนักงานการศึกษาชนจังหวัดสงขลา จำนวน 5 คนจาก 2 โรงเรียนนะครับ แล้วก็ นักเรียนจากโรงเรียนเอกชนในสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดสตูล1 คนจาก 1 โรงเรียน นะครับ สาขา ชีววิทยานะครับเป็นนักเรียนจากโรงเรียนเอกชนในสังกัดสำนักงานการศึกษาชนจังหวัดยะลา จำนวน 29 คนจาก 4 โรงเรียนนะครับ จาก โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษายะลา 7 คนจาก 3 โรงเรียน จากสำนักงานการศึกษาชนจังหวัดสงขลา จำนวน 7 คนจาก 4 โรงเรียน และเป็นนักเรียนจากโรงเรียนเอกชนในสังกัดสำนักงานการศึกษาชนจังหวัดสตูลนะครับ 7 คนจาก 4 โรงเรียน และสาขาวิชาฟิสิกส์นะครับเป็น นักเรียนจากโรงเรียนเอกชนในสังกัดสำนักงานการศึกษาชนจังหวัดยะลาจำนวน 50 คนจาก 9 โรงเรียนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์และก็ท่านเลขาธิการ คณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนท่านดร.ปิยศักดิ์รัตนะที่ ได้มีนโยบายแล้วก็ให้โอกาสกับเด็กนักเรียน ในพื้นที่แล้วก็สร้าง ความ สุขความประทับใจให้กับ ผู้ปกครองซึ่งเป็น พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณ ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนขอบคุณท่าน ผู้อำนวยการกลุ่มงานโรงเรียนนโยบายพิเศษสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ตลอดจน เจ้าหน้าที่ของกลุ่มงานโรงเรียนนโยบายพิเศษ ของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนที่ได้เป็นผู้ ประสานงานให้กับศูนย์ดำเนินการของสจ.จังหวัดยะลาได้มาดำเนินการในครั้งนี้นะครับขอบคุณ ทาง มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับที่ได้ อนุเคราะห์ คณาจารย์จากคณะ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตรมาเป็นวิทยากร จัดติวให้กับทางค่ายในระบบออนไลน์ในค่ายที่ 1 ในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณ คณะกรรมการดำเนินการตามประกาศของสำนักงานการศึกษาชนจังหวัดยะลาทุกท่านนะครับที่ได้ รวมพลังกัน ขับเคลื่อน งานนโยบาย ในครั้งนี้ให้ เกิดผลสำเร็จกับเด็กนักเรียนแล้วก็ ผู้ปกครองนะครับต้องขอบคุณทางท่านผู้บริหารโรงเรียนทุกโรงนะครับที่ได้สนับสนุนให้นักเรียนได้มา เข้าร่วมโครงการขอบคุณคุณครูผู้ รับผิดชอบนะครับ นักเรียนที่ได้ช่วยผลักดันให้นักเรียนได้ เข้ารับโอกาสในครั้งนี้นะครับ ก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
เป็นโครงการที่สช.ได้ดำเนินการตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ในคราวที่เดินทางมาตรวจเยี่ยมการจัดการศึกษาของโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งก็ได้จากการรับฟังความคิดเห็นและความต้องการของ ผู้บริหารโรงเรียนครูและก็นักเรียนและผู้ปกครองในพื้นที่นะครับว่าต้องการให้มีการพัฒนา เยาวชนและก็เด็กนักเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ จึงได้มอบนโยบายให้สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวสช.จึง ได้กำหนดโครงการพรีโอลิมปิกวิชาการประจำปีงบประมาณ 2565 ขึ้นมาเพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพร้อมทั้งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์โดยกำหนดจัดเป็นปีที่4นะครับปีนี้แล้วก็ได้ดำเนินการจริงๆแล้วมี2ค่ายขณะนี้เป็นค่ายที่1แล้วก็พอถ้าหากว่าเด็กที่ผ่านค่ายนี้สอบผ่านก็จะไปสู่ค่ายที่2ต่อไป ครับขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนที่สามารถสอบรอบแรกมาแล้วเขาสามารถเข้าสู่ค่ายที่1ได้สำเร็จและขอให้ทุกคนสามารถสอบเข้าค่ายที่2ต่อไปได้ประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณครับ
แบบวิถีโค้งครับตรงนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่5ครับที่5นะครับการหาระยะทางไกลสุดบนพื้นเตียงของการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้งนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าเราก็กำหนดนะครับเราก็กำหนดให้นะครับ ก็จะมาหามุมว่าอัลฟาตรงนี้นะครับเราทำไปดูอัลฟาตัวนี้เตียงที่ได้นะครับ ถึงพื้นเตียงครับถึงพื้นเตียงวัตถุตกถึงพื้นเตียงที่จุดห่าง
เท่ากับ 0.225 แล้วก็คูณด้วย 22.4
0.225เราก็หาได้ก็เรารู้สึกว่า ก็เรารู้สึกว่า เป็นจำนวนโมลจะเท่ากับหารด้วย22
มีเสมหะไอของนี้ไอของนี้
โอเคนะ เอาคอควายถามหาปริมาณออกซิเจน
แล้วก็ที่
ได้มาเข้าค่ายครับรู้สึกภูมิใจที่ได้รับคัดเลือกในเป็นตัวแทนของค่ายหนึ่งครับ ก็ ฝากถึงน้องๆรุ่นหลังๆนะครับก็คือค่ายนี้มันจะเป็นค่ายที่เปิดโอกาสให้เราได้ เพิ่มความรู้มากขึ้นแล้วก็เพิ่มโอกาสให้กับตัวเราในการสอบคัดเลือกสวนครับ เป้าหมายของผมก็คือเพื่อที่จะให้ไปเข้าค่ายสวนได้ถึงค่ายลึกๆครับ แล้วก็ได้นำความรู้ส่วนนี้ไปแบ่งปันให้น้องๆรุ่นหลังๆด้วยครับ
ไม่ได้ส่งเข้าแผนบูป่ะ แล้วอันนี้เราใส่เข้าแผนบูนะปีนี้ใช่ไหมปีนี้ อ๋อแต่ปี65ไม่ได้ เออ66
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ลูกสอบติดก็อยากจะให้โครงการนี้ มีอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเป็นการสนับสนุนเด็กๆให้มีความรู้ทางด้านนี้แล้วก็ เพื่อให้เด็กๆรุ่นหลังจะได้มีโครงการนี้ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวฮนานมะฮะนะคะ เป็นผู้ ที่ได้รับคัดเลือกนะคะเข้าค่ายที่1นะคะในรายวิชาเคมีค่ะ ก็นะคะจากการที่ได้เข้ามาค่ายนี้นะคะ ก็ดิฉันก็รู้สึกดีใจนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองด้วยนะคะ ที่ตัวเองเนี่ยสามารถเข้าค่ายนี้ได้นะคะ ก็อยากฝากนะคะให้น้องๆทุกคนนะคะ เข้ามาสมัครกันเยอะๆนะคะ มาร่วม พิสูจน์ตัวเองกันนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยจะทำได้ไหมก็คือโครงการนี้นะคะก็จะช่วยให้เราเนี่ยแบบ เบิกทางนะคะ ให้เราเนี่ยไปสู่มหาลัยได้ง่ายขึ้นนะคะ จะติดคณะอะไรนี้ นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะจากสสยะลานะคะในการจัดค่ายพรีโอลิมปิกวิชาการในครั้งนี้ค่ายที่หนึ่งในรูปแบบออนไลน์นะคะได้กำหนดขึ้น จัดจำนวน 10 วันนะคะตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 14 พฤษภาคม 2565 นะคะณศูนย์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาส่วนในวันนี้นะคะทางสสจังหวัดยะลานะคะได้มีการตรวจเยี่ยมนิเทศนักเรียน ที่มีการจัดการสอนในรูปแบบออนไลน์นะคะแล้วก็เราได้รับการคัดเลือกจากโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงนะคะ ก็ก่อนอื่นให้นักเรียนแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจุฑามณีเส้งซ้ายค่ะ ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ มาจากโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลาค่ะ ติดพรีโอลิมปิกชีววิทยาตัวจริงค่ะ
ค่ะส่วนการจัดรูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์ในค่ายที่หนึ่งครั้งนี้กับสถานการณ์ปัจจุบันนักเรียนคิดว่ามีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรคะ
มีความเหมาะสมค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีการระบาดของโรคโควิด -19 อยู่ การเรียนในรูปแบบออนไลน์ก็จะเป็นทางออกหนึ่งที่จะทำให้นักเรียนที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้กันค่ะ
ค่ะส่วนการเข้าถึงเนื้อหาในรูปแบบออนไลน์นักเรียนสามารถเข้าถึงเนื้อหาหรือการสอบถามจากอาจารย์ได้โดยตรงหรือไม่อย่างไรบ้างคะ
ก็ถ้าสงสัยตรงไหนสอบถามอาจารย์ได้โดยตรงเลยค่ะ อาจารย์ก็จะส่งคำแนะนำบอกคำตอบมาให้ค่ะ
ค่ะส่วนความรู้สึกที่นักเรียนได้เข้ามาในค่ายที่หนึ่งนักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ดีใจค่ะ แล้วก็ สนุกกับการเรียนกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ได้เข้ามาเรียนด้วยกันค่ะ ได้ตอบคำถาม ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันค่ะ
ค่ะในฐานะที่ว่านักเรียน อยู่ในสังกัดสพมนะครับสพม15ของจังหวัดยะลานะคะนักเรียนจะเสนอแนะผู้บริหารอย่างไรบ้างคะในการจัดค่ายพรีโอลิมปิกในครั้งต่อๆไปอะค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้มีค่ายแบบนี้ต่อไปค่ะ เพราะว่าเป็นค่ายที่เปิดโอกาสให้นักเรียนที่สนใจในสาขาวิชาต่างๆ ได้เข้ามาเรียนรู้ศึกษาให้ลึกซึ้งในสาขาวิชานั้นๆ ได้ดีค่ะ
ค่ะนักเรียนจะฝากอะไรถึงน้องๆไหมคะให้ที่เผื่อว่ามีการปีการศึกษาหน้าค่ะปี 2566น่าจะมีโครงการค่ายพรีโอลิมปิกวิชาการแบบนี้อีกอาจจะไม่ใช่ในรูปแบบออนไลน์อาจจะเป็น onsite นักเรียนพอจะมีแนวทางเสนอแนะให้กับน้องๆในการติว ให้นักเรียนเก่งเหมือนหนูนักเรียนจะเสนอแนะอะไรบ้างคะ
ก็ ฝากถึงน้องๆที่ชอบในทุกสาขาวิชาเลยนะคะ ถ้าน้องสนใจสาขาวิชาไหน อยากให้น้องๆตั้งใจศึกษาในสาขาวิชานั้นนะคะ เพื่อที่จะได้พอสอบได้แล้วก็เข้ามาติวกับเพื่อนๆกัน แล้วก็จะได้แลกเปลี่ยนความรู้ได้ความรู้ที่มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนิฟาติฮะฮะอีมามุมาจากโรงเรียนสมบูรณ์ศาสตร์ค่ะ ติดสาขาวิชาเคมีค่ะ
ก็คือนักเรียนที่สาขาวิชาเคมีนะคะก็ถือว่าเป็นนักเรียนที่เก่งคนหนึ่งนะคะในโรงเรียนนะคะในฐานะที่ว่านักเรียนก็อายุยังน้อยอยู่นะคะเรียนอยู่ชั้นม.4 นะคะก็ในการจัดการการสอนในรูปแบบออนไลน์ในครั้งนี้นักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ความรู้สึกของหนูในตอนนี้หนูรู้สึกดีใจและก็ปลื้มใจมากค่ะที่หนูได้ประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ค่ายที่หนึ่งได้มีส่วนร่วมนะคะก็ถือว่านักเรียนก็เก่งคนหนึ่งนะคะก็ นักเรียนจะฝากอะไรถึงน้องๆไหมคะในการจะเชิญชวนน้องๆที่เป็นรุ่นน้องต่อๆไปว่านักเรียนต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างในการที่ว่าจะติดเหมือนกับพี่ในวันนี้ค่ะ
ก็ฝากน้องๆอ่านหนังสือเยอะๆ
ค่ะก็ถือว่าน้องเขาก็บอกว่าคือให้น้องๆอ่านหนังสือเยอะๆนะคะเพื่อที่ว่าเป็นการเตรียมตัวในการที่ว่าจะเข้าค่ายในปีโอลิมปิกในปีการศึกษา 2566 นะคะก็อินชาอัลลอฮ์ก็ถือว่านักเรียนก็ประสบความสำเร็จแล้วครึ่งหนึ่งนะคะก็ขอขอบคุณนักเรียนนะคะ
หนึ่ง
ค่ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ค่ะก็วันนี้นะคะทางสช.จังหวัดยะลานะคะได้มีการตรวจเยี่ยมและนิเทศนักเรียนที่ติดค่ายพรีโอลิมปิกวิชาการในรูปแบบออนไลน์ค่ายที่1ณโรงเรียนพัฒนาวิทยากรนะคะและวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากผู้บริหารโรงเรียนนะคะซึ่งเป็นผู้อุปการะคุณของนักเรียนจากโรงเรียนพัฒนาวิทยากรขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารแนะนำตัวเองค่ะ
ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันนางหวันสปิยะโกระเป็นผู้ปกครองของ นางสาวมาซิโตะโกระค่ะ
ซึ่งนักเรียนได้ติดในรายวิชาอะไรคะผู้ปกครอง
ติดในวิชา ตอนแรกเขาสอบในวิชาคณิตศาสตร์
วิทยาศาสตร์
แล้วก็ ติดสำรอง คนที่5
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นโควต้าของฟิสิกส์ยังมีอยู่ก็เปลี่ยนเป็นของฟิสิกส์ค่ะ
ก็คือในเบื้องต้นคือข้อมูลที่ว่าได้รับมาก็คือนักเรียนได้สมัครสอบในวิชาคณิตศาสตร์แต่ว่าได้เป็นในรายวิชาฟิสิกส์นะคะ
วิชาฟิสิกส์ ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าณตอนนี้คือนักเรียนก็ติวในรายวิชาฟิสิกส์ค่ะ
วิชาฟิสิกส์
เพราะว่าเนื่องจากว่าคือทางสช.ได้เรียกตัวนักเรียนในรายวิชาสำรองที่ว่านักเรียนติดสำรองของสช.จังหวัดยะลาไม่เกิน15 คนก็นักเรียนก็มีโอกาส
อ๋อค่ะ
ค่ะก็ตรงนี้นะคะคือทางผู้ปกครองนะคะคือได้เห็นถึงความสำคัญในการจัดค่ายรูปแบบออนไลน์ค่ายที่หนึ่งในครั้งนี้ผู้ปกครองคิดว่ามีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรคะ กับสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ค่ะในรูปแบบออนไลน์
ค่ะจากสถานการณ์ปัจจุบันนี้ก็เหมาะสมมากที่สุดค่ะเพราะว่า เด็กๆก็ไม่สามารถออกไปค้นหาใน นอกสถานที่อะไรแบบนี้ถ้า ทำในลักษณะนี้ก็ เห็น สมควรที่สุดค่ะอยากจะให้ คือจากเสนอในให้สนับสนุนในเรื่อง การอะไร เทคโนโลยีอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าเราเป็นพื้นที่ อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองอะไรแบบนี้บางทีอินเทอร์เน็ตขาดบ้าง
ห่างไกล ค่ะ
Wi-Fi ไอ้นั่นบกพร่องบ้างอะไรแบบนี้ ถ้าหน่วยงานจาก ถ้าจะขอจาก อนุเคราะห์จากสช.จังหวัดแล้วก็สช.อำเภอสช.จังหวัดแล้วก็ตลอดจนถึงสช.กลางว่า ถ้า จะให้อุปการะทางโรงเรียนก็แบบจะให้ช่วยเหลือในทางนี้มากกว่าค่ะมากที่สุดค่ะเพราะว่าเราอยู่ห่างไกลจากตัวเมือง
ค่ะ ในสิ่งที่ผู้ปกครองหมายถึงต้องการที่ว่าต้องการให้ทางสช.หรือไม่ก็ทางหน่วยงานต้นสังกัดใช่ไหมคะคือสนับสนุนเรื่องของทางด้านไอที
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือเครือข่าย Wi-Fi เพราะว่าเนื่องจากว่าคือสถานที่ของโรงเรียนนี้อยู่ห่างไกลจากชุมชนทำให้เกิดความล่าช้าในการเรียนการสอน
ค่ะ บางทีติวไปบ้างติวบ้างแล้วก็มันขาดเพราะเดี๋ยวมาอีกขาดบ้างอะไรแบบนี้มันมีแต่ว่าไม่มากค่ะแต่ว่ามันมีบ้างเลย
ขาดเสถียร ค่ะ ค่ะ ไม่มาก ค่ะก็คือบางครั้งคือการเชื่อมต่อของอินเทอร์เน็ตคือมันไม่เสถียร
ไม่เสถียรใช่ค่ะ
มันไม่คล่องเหมือนกับคนที่อยู่ในตัวเมืองถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีการสนับสนุนตรงนี้นะคะ
ค่ะค่ะใช่ ค่ะ
ก็ทางสช.จังหวัดยะลาก็ จะรับเรื่องไว้นะคะก็คือทางผู้บริหารหรือไม่ก็ในฐานะผู้ปกครองนะคะก็ได้เสนอแนะแล้วว่าคือต้องการที่จะให้สอนในวิชาคณิตศาสตร์แต่ติวในวิชาฟิสิกส์ก็ถือว่ายากพอสมควรแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ในฐานะที่ว่าผู้บริหารโรงเรียนผู้ปกครองมีการสนับสนุนอย่างไรให้ในเรื่องการเรียนการสอนให้นักเรียนมีความสามารถได้เก่งถึงขนาดนี้ค่ะ
คือว่าจะสนับสนุนจะให้เขามีการติวจากครูที่รายวิชาที่ถนัด
ค่ะ ค่ะ
บ้าง ถึงแม้ว่าครูจะไม่สอน onsite ในระบบ onsite อย่างเหมือนเดิม แต่ว่าตอนสถานการณ์โควิดเนี่ยก็ครูจะมาบ่อยครูที่ช่วยติวช่วยให้แบบสับเปลี่ยนกันบางทีวันนี้ครูนี้ครูนี้ครูนี้อะไรแบบนี้ แล้วก็เขาพยายามสละเวลาไม่ให้เขามาทำงานบ้านอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่ที่เขาจะช่วยนั้นก็สละให้เขาอ่านหนังสือ มีการติวมีการ ปกติสนใจแล้วก็อยากให้ทางสชสนับสนุนในเรื่องนี้คือว่า หรือว่าจะทำการติวต่อหรือว่าจะ เอาไปเข้าค่ายอะไรที่ไหนถ้าสมมติสถานการณ์มันดีขึ้นอะไรแบบนี้ อยากให้สนับสนุนในตรงนั้น เพราะว่าเด็กก็เป็นเด็กที่ว่าสนใจ แล้วก็การเรียนดีแต่ฐานะเขายากจนถึงมาฝากมาอยู่กับเราอะไรแบบนี้ค่ะ
โอเคนะมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจให้ทางผอ.สจ.อำเภอรามันมา ทีมของรามัน เยี่ยมด้วย ปกตินี่ ติวอยู่ตรงไหน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมนายฮัสซัน รอยูมงมาจากโรงเรียนสันติวิทยา แล้วก็ติดค่ายพรีโอลิมปิกสาขาวิชาชีววิทยาครับ
ค่ะความรู้สึกในการติดค่ายในครั้งนี้โรงเรียนมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็ ความรู้สึก ในการค่ายนี้ก็รู้สึกว่ามีความรู้เพิ่มมากขึ้นครับ แล้วก็ อยากให้ทางโครงการจัดในทางแบบ onsite มากกว่าออนไลน์ครับ เพราะจะได้ มีเพื่อนมากกว่า แล้วก็ได้ร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนๆครับ
ร่วมกัน ค่ะข้อเสนอแนะที่นักเรียนจะฝากให้กับหน่วยงานต้นสังกัดนะคะ
แล้วก็ อยากให้น้องๆทุกคนได้มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ครับ เพราะเราจะได้เตรียมความพร้อมในการสอบสอวน ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับมาสุวรรณบรกาโต วันนี้นะคะที่ทางสชจังหวัดยะลานะคะได้มีการ นิเทศติดตามตรวจเยี่ยมนักเรียนค่ายพรีโอลิมปิกวิชาการค่ายที่1ในรูปแบบออนไลน์ค่ะและณวันนี้นะคะเราได้พบปะกับผู้ปกครองนะคะมีการพูดคุยกับผู้ปกครองก็ก่อนอื่นนะคะก็คือจะต้องแนะนำตัวก่อนนะคะดิฉันนางกุลตรีฮัสนะเทพปอนะคะพนักงานจัดกิจกรรมการศึกษาจากสชยะลาค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันชื่อนางอาอิซะห์รอยูโมง เป็นผู้ปกครองของเด็กชายฮัสซานันรอยูโมงค่ะ
สาขาวิชาที่นักเรียน
สาขาวิชาที่ได้ก็คือวิชาชีวะค่ะ
วิชาชีววิทยาจากโรงเรียนอะไรนะคะ
จากโรงเรียนสันติโกตาบารูค่ะ
จากโรงเรียนสันติวิทยาโกตาบารูอำเภอรามันนะคะ ก็ในส่วนของโครงการจัดค่ายพรีโอลิมปิกวิชาการในรูปแบบออนไลน์ค่ายที่1ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้จัดในรูปแบบออนไลน์ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะก็คือได้สอบถามกับผู้ปกครองว่าทางผู้ปกครองมีความคิดเห็นอย่างไรในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ในครั้งนี้ว่ามีความเหมาะสมหรือไม่
ค่ะในการจัด เรียนการสอนระบบออนไลน์นะคะก็เหมาะสมค่ะเพราะว่าในช่วงโควิดค่ะ
ส่วนผู้ปกครองมีการช่วยเหลือนักเรียนอย่างไรบ้างคะในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ เมื่อลูกเขาไม่เข้าใจบางส่วนเราก็ ค่ะควบคู่กับเขาค่ะ
ก็คือผู้ปกครองกับนักเรียนก็จะมีการพูดคุยกันในส่วนของเนื้อหาในส่วนที่ว่าถ้าลูกไม่เข้าใจอย่างไรผู้ปกครองก็ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผมชื่อนายฮิริยัตบูหาตอนนี้กำลังอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ครับโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิ
สาขาวิชาค่ะ
ตอนนี้เข้าพรีโอลิมปิกสาขาวิชาชีววิทยาครับ
ค่ะ นักเรียนคิดว่าในการเรียน ในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์มีความเหมาะสมหรือไม่
ถ้าพูดถึงในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับในการแพร่ระบาดของโควิด -19 มันก็เหมาะสมนะครับที่จะจัดในรูปแบบของการเรียนออนไลน์มากกว่าที่จะไปจัดใน onsite เพราะว่าถ้าเราจะ onsite เนี่ยมันจะมีความเสี่ยงครับผมแล้วก็ในรูปแบบของออนไลน์เนี่ยมันก็จะมีช่องโหว่บางอย่างอยู่บ้างครับเช่นแบบเราอาจจะตื่นมาเรียนไม่ทันหรือว่า อาจจะมีอะไรเข้ามารบกวนตอนที่เราเรียนอยู่ครับผมแต่ในเรื่องของการติดต่ออาจารย์ในการถามอาจารย์ครับเราก็สามารถสอบถามได้ตลอดเวลาครับผมเราทักไปถามในไลน์ส่วนตัวหรือว่าเราจะเปิดไมค์ในตอนที่เรียนนี้ถามไปเลยก็ได้ครับ
ส่วนในการเข้าถึงเนื้อหาของนักเรียนเรียนในรูปแบบออนไลน์กับ onsite นักเรียนคิดว่าในการเข้าถึงเนื้อหารูปแบบใดที่ว่าสามารถเข้าถึงเนื้อหาได้มากที่สุด
ถ้า ให้เปรียบเทียบระหว่างออนไลน์กับ onsite ครับผมคิดว่า onsite น่าจะเข้าถึงเนื้อหาได้มากกว่าออนไลน์ครับผมว่าเราจะมีการรวมกลุ่มกันของเพื่อน สามารถมาแชร์ข้อมูลแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ง่ายง่ายง่ายกว่าในการเรียนออนไลน์ครับ
ความรู้สึกในการจัดค่ายพรีโอลิมปิกในรูปแบบออนไลน์ในครั้งนี้นักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกดีมากเลยครับที่มีการจัดค่ายพรีโอลิมปิกในครั้งนี้ว่าจะเหมือนเราสามารถเตรียมตัวในการไปสอบโอลิมปิกของจริงได้ด้วยครับผมโดยเขาก็จะมีการสอนเนื้อหาอะไรต่างๆทำให้เรามีความพร้อมมากขึ้นในการสอบโอลิมปิกวิชาการครับ
ส่วนข้อเสนอแนะที่จะฝากน้องๆในการจัดค่ายพรีโอลิมปิกในครั้งต่อไปในปีการศึกษาหน้านักเรียนจะฝากอะไรถึงน้องๆบ้างคะ
ก็อยากฝากน้องๆว่าให้ เตรียมตัวก่อนเข้าค่ายด้วยครับผมแล้วก็อ่านเนื้อหามาเยอะๆแล้วก็เลือกวิชาที่เราถนัดและก็วิชาที่เราได้ชอบครับผม
ส่วนนักเรียนจะฝากอะไรถึงหน่วยงานต้นสังกัดนะคะว่าในการจัดค่ายควรจะมีครั้งต่อไปหรือไม่อย่างไรคะ
ครับผมส่งเสริมแล้วก็อยากให้มีการจัดค่ายไปทุกๆปีเลยครับเพื่อเป็นการ ยกระดับของ นักเรียนใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงตัสนีมบากา กำลังจะขึ้นชั้นม.3 ค่ะ โรงเรียนของสาขาวิชาฟิสิกส์ค่ะ มาจากโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิยะลาค่ะ
ค่ะนักเรียนคิดว่าการจัดค่ายรูปแบบออนไลน์มีความเหมาะสมหรือไม่
มีความเหมาะสมค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์โควิดค่ะ ก็ต้องอยู่บ้านเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ค่ะส่วนการเข้าถึงเนื้อหาของนักเรียนนักเรียนคิดว่าระหว่าง onsite กับออนไลน์เนี่ยนักเรียนคิดว่า อันไหนที่ว่ารูปแบบใดที่นักเรียนที่จะได้เนื้อหามากที่สุดอะค่ะ
ถ้าแบบ onsite สำหรับหนูหนูคิดว่าสามารถถามอาจารย์โดยตรงได้ แต่ว่าถ้าแบบออนไลน์ถ้าเราไม่เข้าใจก็คือเราสามารถ ดู Google ไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยให้มันควบคู่กันก็พอๆกันค่ะสำหรับหนู
ค่ะ ส่วนการจัดค่ายพรีโอลิมปิกในครั้งนี้นักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรต่อการจัดค่ายรูปแบบออนไลน์ค่ะ
หนูรู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็ อาจารย์ที่หนูไม่คิดว่าจะได้มาเรียนด้วยค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ
ค่ะแล้วข้อเสนอแนะของการจัดค่ายพรีโอลิมปิกในครั้งต่อๆไปให้กับรุ่นน้องที่จะว่าจะสานต่อนักเรียนมีข้อเสนอแนะอย่างไรบ้างคะ
สำหรับหนูหนูคิดว่าอาจจะ ตอนนี้มันเป็นแบบออนไลน์ค่ะ ก็เลยเหมือนจะเป็นการเรียนทั้งวันนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไร แต่ว่าหนูคิดว่าถ้าเป็นแบบค่ายก็น่าจะมีกิจกรรมให้ทำผ่อนคลายบ้างค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็คือนักเรียนคิดว่าในรูปแบบ onsite จะดีกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะส่วนนักเรียนจะฝากทิ้งท้ายกับหน่วยงานต้นสังกัดอย่างไรบ้างคะในการจัดค่ายในครั้งนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณสำหรับการจัดโครงการดีๆ ให้พวกหนูได้มีโอกาสในการเข้าถึงความฝันของพวกหนูได้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ